สวัสดีครับ นักเล่นสล็อตออนไลน์ทุกท่านและวันนี้ก็อยู่กันกับเฮียรวยนะครับผมแน่นอนนะฮะได้ยินเสียงแบบนี้นะฮะเตรียมเตรียมเล่เข้ามาฟังเลยนะฮะความรู้ความเกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็การศึกษาหรือแม้กระทั่งสูตรสล็อตต่างๆเฮียจะนำมาพูดกันในคลิปแล้วก็ในช่องนี้ของเฮียนะฮะแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะฮะเฮียขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับเฮียด้วยกันนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยเฮียใจดีแน่นอนมีเครดิตฟรีมาแจกเพื่อนๆทุกท่านที่ฟังกันจนจบคลิปนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะฮะเฮียก็มาในหัวข้อเทคนิคการเล่นสล็อตออนไลน์ให้ได้เงินทุกครั้งครับปัจจุบันเกมสล็อตออนไลน์ถือเป็นเกมนิยมอย่างมากเพราะเป็นเกมที่เล่นได้เงินง่ายได้เงินจริงบางเกมลงทุนเพียงน้อยนิดก็ทำกำไรได้มหาศาลแต่ทว่าการเล่นสล็อตออนไลน์ก็ต้องรู้จักศึกษารายละเอียดต่างๆภายในเกมให้ถ่องแท้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเงินฟรีนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าเพื่อนๆต้องเตรียมตัวและทำอะไรกันบ้างข้อหนึ่งครับสิ่งที่เราต้องทำในอันดับแรกในการเล่นสล็อตให้ได้เงินทุกครั้งนั่นก็คือเราต้องเลือกเว็บนะฮะที่ใช้บริการที่มีความน่าเชื่อถือครับคนเข้าใช้เนี่ยมีจำนวนมากและมีรีวิวจริงจากผู้เล่นสล็อตออนไลน์นั้นว่าดีหรือไม่ดีได้เงินจริงหรือไม่นะฮะอีกทั้งควรต้องคำนึงถึงด้วยว่าควรจะเลือกเกมที่มียอด bit ที่ไม่สูงมากเช่นอาจจะสักตาละ ห้าถึงสิบ บาทเพราะหากผู้เล่นมีเงินทุนที่จำกัดเนี่ยจะได้มีโอกาสในทำเงินได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมดังนั้นนะฮะเฮียเคยบอกไปหลายทีนะฮะเว็บที่น่าเชื่อถือนะดูกันง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือผู้ติดตามใน ไลน์ แอดเนี่ยมากถึง หกหมื่น คนหรือครึ่งแสนคนขึ้นไปนะครึ่งแสนก็ ห้าหมื่น หกหมื่น นั่นแหละเออไม่ว่าจะเป็นการฝากถอนผ่านออนไลน์นะครับรวมถึงแอดมินเนี่ยก็ต้องให้คำปรึกษาเราที่ดีด้วยนะครับผมมามากันที่ข้อสองครับอีกหนึ่งสิ่งที่ใช้กันนะฮะสูตรการโกงเดิมพันสล็อตออนไลน์นะแน่นอนว่าการเล่นสล็อตออนไลน์แต่ละครั้งเนี่ยผู้เล่นควรตั้งเป้าหมายและเงินในการลงทุนว่าจะเล่นทั้งหมดกี่ตาและลงทุนกันที่จำนวนเท่าไหร่ซึ่งว่ากันว่านี่ฮะมีสูตรในการโกงเพื่อเล่นให้ได้เงินนะฮะเช่นตั้งเป้าไว้ที่ห้าร้อยบาทเนี่ยก็ปั่นเลยตาละห้าบาทเท่ากับว่าเราจะมีการโอนในการปั่นเนี่ยถึงหนึ่งร้อยตาเพราะกว่าที่เราจะได้ free spin เนี่ยต้องปั่นอย่างน้อยนะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบ ตาเลยทีเดียวนะครับโดยวิธีการโกงอันดับแรกนะฮะหากเราปั่นจนได้ free spin ให้เราออกแล้วเข้าเกมใหม่นะฮะแล้วปล่อยให้มัน run ค้างไว้เชื่อไหมครับว่าเราจะมีโอกาสได้ free spin ทั้งหมดทั้งสองเว็บเลยนะครับผมเพื่อนๆข้อต่อมาครับนั่นก็คือต้องรู้จักควบคุมตัวเองนะฮะเมื่อเล่นเกมสล็อตออนไลน์ให้ได้เงินนะฮะในการเล่นสล็อตออนไลน์ไม่ว่าจะออกอะไรสุ่มออกมาแล้วจะถูกลายเดิมพันหรือไม่เราก็ไม่สามารถควบคุมได้ใช่ไหมแต่ทว่าสิ่งที่ควบคุมได้นะฮะนั่นก็คือตัวเราจิตใจของเราเงินของเรา ควบคุมอารมณ์ของเรา แล้วก็แผนของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะนะฮะถึงเกมสล็อตมันจะทำเงินได้ง่ายๆ แต่มันก็มีการแพ้และการชนะเกิดขึ้นนะฮะ ดังนั้นเราต้องมีสติว่าเราควรจะได้กำไรมาเท่าไหร่ หรือเล่นเสียเท่าไหร่ถึงจะหยุดถึงจะพอนะครับ ข้อสุดท้ายนะฮะ การเล่นที่ดีทุกครั้งนะฮะ ต้องทำตัวให้เป็นหุ่นยนต์ อารมณ์นะเป็นปัจจัยสำคัญนะฮะ ต่อให้เล่นตาละสิบบาทมาทั้งวันนะฮะ แต่ถ้าเล่นอารมณ์ร้อนเปลี่ยนนิดเดียวเนี่ยจากตาละสิบเพื่อนๆอาจจะเผลอเบิ้ลไปตาละร้อยตาละพันแบบไม่มีเหตุผลก็ได้นะฮะ โดยเกิดจากความเหนื่อยล้า การอินไปกับเกม หรือเมื่อใส่อารมณ์เข้าไปเนี่ย ดังนั้นนะฮะ เมื่ออารมณ์เริ่มไม่ปกตินะฮะ แนะนำว่าให้รีบออกจากเกมนะฮะ หยุดเล่นก่อนนะครับ และเมื่อใดนะฮะที่ทำอารมณ์ให้กลับมาเป็นเหมือนหุ่นยนต์ได้นะฮะ เฉยๆกับผลการเล่นค่อยกลับมาเล่นใหม่ครับ จะมีโอกาสในการเล่นเกมสล็อตทำเงินได้มากกว่านั่นเองนะครับ ดังนั้นนะฮะ ควบคุมสติตัวเองให้ดีนะครับเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามนะฮะ เมื่อรู้เทคนิคขนาดนี้แล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะเพื่อนๆเล่นเว็บตรงเท่านั้นนะครับ เฮียแนะนำเลย เฮียมีเว็บตรงที่เล่นกับเพื่อนอยู่นะฮะ เกิดใครอยากรู้นะฮะ ให้ดูที่ลิงก์ใต้คลิปเฮียเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูลิงก์ใต้คลิปเฮียนะฮะ เฮียมีกิจกรรมแจกเครดิตฟังกันดีๆนะครับ หนึ่งกดไลค์คลิปนี้ครับ สองครับ ตอบคำถามเฮียหน่อยว่าเกมไหนนะฮะที่เพื่อนๆนิยมเล่นกันในช่วงนี้เอ่ย ข้อสามครับ แชร์คลิปนี้ไปอย่างสิบกลุ่มและตั้งเป็นสาธารณะ และสี่สุดท้ายครับผมแคปหลักฐานทุกอย่างส่งมาให้เฮียนะฮะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เลื่อนลงไปเลย แล้วก็ทำตามสิ่งที่เฮียบอกนะครับ และเฮียจะทำการแจกเครดิตไปให้เพื่อนๆนะครับ และสุดท้ายท้ายที่สุดนะฮะเฮียก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยโชคดีกับการเล่นสล็อตออนไลน์ทุกครั้งนะครับ